ชั่วโมงนี้ค่าลายบอกเลยยากมาก
ผมเห็นวันนี้วันหนึ่งผมไปเลยทำเลย
ใช้คำว่าลายเดียวกันได้ไหมพี่
ลูกชอบครับ
คันเดียวที่อยู่ในตรงนี้หรือเปล่าคันนู้นทำก่อน
ต้องมีนอนคิดอ่ะ2 เดือน
ลากมา
ลากมา
ผมเห็นร่องรอยอยู่เนี่ย
เฮ้ย
นี่
ไม่มีเงินคุณก็แต่งรถให้สนุกได้
ชอบจริงปะลูก
ชอบจริง
ชอบจริงครับงานนี้คิวพ่นยางคุณแน่นมากเลยเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เข้า LoopR ครับ
พวกยู
สวัสดี Moment Racing นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ดาวินคาเฟ่นะฮะ meeting ของกลุ่ม LoopR นะครับ ถ้าใครเล่น Honda น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าคือกลุ่มที่ชื่นชอบในสไตล์ของรถซิ่ง รถแต่ง Honda วันนี้เขาจัด meet ที่นี่ วันนี้ผมก็เอา Civic 3 ประตูมานะครับ ก็ได้จอดข้างเรดบอยก็อย่างที่ทราบกันนะฮะ LoopR ก็จะเป็นสาย Kanjo ถ้า Kanjo เราก็จะนึกถึงแบบรถซิ่งที่เขาไปวิ่งกันทางด่วนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าวันนี้เราจะมาถามกันว่าที่เขาคาดลายกันเนี่ยรถที่มาคาดลายในวันนี้ทำไมเขาถึงเลือกคาดลายนี้กันของแต่ละคันเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของรถกันปะ คันนี้นะฮะเป็น Honda Civic 4 ประตู Ferio มากับลายอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของแต่เขาบอกว่าอยู่หลังกล้องแล้วกันเขินได้ครับเราตามใจเจ้าของครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อป๊อปครับ
โอ้นี่ใส่เสื้อ LoopR มาเลยผมถ่ายข้างหลังได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
Ferio เป็นหูเครื่องเคด้วยทำไมถึงเลือกคาดลายนี้ครับ
น่าจะชอบส่วนตัวมากกว่าโดยส่วนตัวผมชอบรถทรงแบบ 90 ที่เป็น JTC
ครับ
รถที่แบบอยู่ในสนามยุคนั้นแล้วก็มองกับโทนสีอันเนี้ยเราก็ adapt เองว่าลายของมันยังไม่ใช่ลายนี้สีนี้ของมันจะเป็นสีเทาคาดอีกสีหนึ่ง
มันมีลายต้นฉบับที่เป็นรถแข่งจริงๆอยู่
ใช่
ที่ญี่ปุ่น
ใช่
แล้วเราก็เอามา adapt
อันนี้ชอบส่วนตัวล้วน
Gather มันคือยี่ห้อของอะไร
ๆเครื่องเสียงครับ
ที่ว่าเราจะเห็นว่าเป็นลำโพง Gather ติดภายในรถมาของสามประตูอะไรพวกนั้น
มีครับ
ก็มีใช่ไหมเห็นอยู่ทั้งนั้น
พอดีมันเป็นชุดแต่งของเดิมของ EH9 อันนี้เป็น body EH9 ครับ
EH9 เป็นตัวนอกไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่สี่ประตูบ้านเรา
เพจตัวถังเลข
นี่ครับตรงนี้นะฮะ EH9 คันนี้แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรลายอื่นที่เป็นเลือกกันไว้หรือว่าเรามุ่งไปที่ลายนี้เลย
ผมมุ่งที่ลายนี้
มุ่งที่ลายนี้เลย
ก่อนหน้านี้ผมขับคูเป้แต่ค่ายอินิมิสึ
อ๋อเคยคาดลายมาก่อนแล้ว
ถ้าใครติดตาม LoopR จะเคยเห็นแต่ขายแล้วเพราะส่วนตัวชอบสี่ประตูอยู่แล้ว
อันนี้คาดมานานยังลายนี้
ปีกว่าแล้วพี่
พอใจยังกับลายที่เราคาดมาตรงนี้โอเคแล้วคันนี้นี่วางเครื่อง
พอใจ
K มาด้วย
ชอบแบบเครื่องเดิมๆอันนี้เดิมๆนะไส้ในไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่
อันนี้คือ K24 เดิมๆยกเชียงกง
ใช่เปลี่ยนแค่ปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นของ DC5 sprocket cam แล้วก็ cam แค่นั้น
อันนี้ก็เก็บโลกด้วย
ใช่
ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โล่งจ๋ากับบลูทูธขนาดนั้น
ไม่โล่งจ๋า
มานงว่าน้ำไปอยู่ใต้คานหมดแล้ว อันนี้เป็น body นอกนะครับเป็น EH9 นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่น body นอกเขาจะเอาภายในนอกด้วยไม่เหรอแต่คุณรื้อออก
รื้อหมดครับ
แต่ว่าลำโพงนี่ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เนี่ยครับ Gather ยี่ห้อของเครื่องเสียงนี้เลย
ผมว่ามันจำเป็นนะไปสไลด์หลังอ่ะเวลาขับกลางคืนแสงถนนมันสะท้อนขึ้นมาถ้าปิดอย่างเงี้ยมันมองเห็นคันตามหลังไง
ไม่ได้
ทัศนวิสัยการมองมากกว่าเราไม่ได้เน้นสวยมุ่งสวยอย่างเดียวเรา เราต้องขับจริงได้ใช่
ใช้งานได้ด้วยอะไรอย่างนั้น wing หลังนี่ของอะไรครับ
ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นของไอ้ซูบารุนี่แหละแต่ S20 อะไรสักอย่างเนี่ยรหัส
อ่าฮะอ๋อเป็นของข้ามค่ายเลย
ใช่ข้ามค่ายคือ
แล้วมาเจาะใส่เลย
ใช่
โอ้โห
คือส่วนตัวผมชอบ BRZ อยู่แล้วที่บ้านผมก็ขับ
อ่าฮะ
BRZ กันก็เลยแบบ adapt เอาซูบารุมาผสม
เฮ้ยสวยสวย
มันแปลกตาดี
มันแปลกเพราะบางทีมันจะเป็นแบบชุดแต่งของ JTCC ที่เขาที่บ้าน่พูดง่ายๆที่บ้านเราทำก็มีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่นี่
ใช
adapt มาว่ะเป็นคาร์บอนอย่างงี้มาเลย
ใช่ครับ
สวยมากสวยมากครับผมนี่ครับเป็นอีกหนึ่งคันที่คาดลายตรงรุ่นเพราะว่าอันนี้ก็คือรถในกลุ่มอยู่แล้วรถในกลุ่ม LoopR อยู่แล้วโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ถูกต้องครับ ครับสวัสดีครับ
เราต่อจากคันสี่ประตูนั้นมาเรามาข้างๆกันเลยซึ่งที่ผมเห็นตอนนี้ลายมันต่างจากคันอื่นที่เห็นเพราะว่าส่วนใหญ่จากที่บอกจะเป็นลายของรถแข่ง JTCC หรืออะไรต่างๆสปอนเซอร์แบรนด์ต่างๆแต่อันนี้มันเป็นการ์ตูน The Simpsons สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจูเนียร์ครับครับ
ขอบคุณที่ชวนมานะฮะคนนี้คือเป็นคนที่ทักผมมาในเพจนะฮะ
<laughs> ต้องขอบคุณพี่ตั้มที่มาด้วย
<laughs> โอ้ยินดีครับเอาจริงๆตอนแรกไม่กล้ามาเขินรถเราไม่ได้ตรงธีมกับเขาไง
เป็นเกียรติมากเลย
<laughs> ที่มาที่ไปคันนี้มันยังไงครับมันมาโผล่เนี่ยมีไซเรนมี The Simpsons มาจากอะไรเอ่ย
ลูกชอบครับลูกชอบการ์ตูน
ครับ อือหือ
ซิมสันก็เลยลองให้เพื่อนออกแบบให้มาได้ลายนี้
ชอบจริงเปล่านี่ลูกอยู่ข้างๆชอบจริงป่ะลูก
ชอบจริง
ชอบจริงครับอันนี้คาดมานานยัง
เพิ่งคาดได้ไม่กี่วันเอง
ไม่กี่วัน
ใช่
อย่าบอกนะเพื่องานนี้ด้วย
ถูกต้อง <laughs> ส่วนใหญ่จอดอยู่แต่ในป่า
แสดงว่าตอนแรกนี่เป็นรถทรงซิ่งๆโล่งๆไม่มีลายและไอ้ดำนี่มาด้วยมาตอนนั้นยัง
ใช่ครับคีนคีน ผมพ่นยางอย่างเดียว
ไก่คาดดำเนี่ยมาพร้อมสติ๊กเกอร์เลยป่ะ
เออใช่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 
อ๋อตอนแรกก็เป็นเหลืองธรรมดา
ใช่ครับใช่ครับ
ฝาคาร์บอนแค่นั้นอันนี้คือมัน
ใช่ครับ
final ยังหรือว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้หรือว่าเราเอาแค่นี้พอ
เดี๋ยวว่าจะมีเติมแก้มข้างหน้าเติมพวกดีทง detail เก็บ detail นิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วตอนแรกคิดไว้ไหมว่าจะคาดลายเหมือนแบบ feel ตามที่เราชอบ LoopR Kanjo ก็คือแบบเป็นจากรถแข่งมา
ไม่ผมชอบแตกต่าง
ก็คือไม่ได้คิดจะคาดลายเลยตอนแรก
ไม่
ไม่ได้คิดเลยแต่ว่าชอบในสไตล์รถซิ่ง Osaka Loop เฉยๆอะไรอย่างนั้นสุดท้ายที่เคาะว่าจะคาดคือนี่นะครับ
ใช่ใช่ เบื่อคีนคีนผมก็เลยลอ
เผื่อ clean ๆก็ลองมั่งแต่ว่าก็เป็นที่แบบลายเราคิดเอง
งคาดดู ใช่ครับ
ยางนี่มาตั้งแต่แรกอยู่
ใช่ครับพ่นไว้นานแล้ว
พ่นไว้นานแล้วสุดท้ายทำไมมาจบที่คำนี้ครับ Honda Racing
เพราะมันคือญี่ปุ่น
ง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
ญี่ปุ่นแล้วไม่คิดว่าจะพ่นแบบเป็นอย่างอื่นบ้างเหรอในเมื่อเราแตกต่างจากซิมสันมาแล้วไงจากสติกเกอร์มาแล้วแบบพ่นเป็นคำเราคิดเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะลองดูอยู่
ว่าจะลองดู
ใช่ว่าจะลองดูอยู่
พ่น Moment Racing ก็ได้นะหยอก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 นี่
เอ้ยได้นะพี่ถ้าพี่ตัดมานะตอนแรกพี่ติดอะไรนะโนฟู้ด
No Food ตอนนั้นจังหวะได้ไปวิ่งของพวกแก๊งงานพิเชษเขาก็เลยแบบเอาไงดีวะแบบเราเป็นตลกกันนะก็อยากเรียกเสียงฮาหน่อยยังแอบคิดเลยพวก
อืม ครับ
LoopR มันจะหมั่นไส้กูว่า
พี่พี่เฟี้ยวเลย
แบบดูเกียร์ดูอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างดี
แล้วก็ byebyepolice ข้างล่างอะไรเงี้ยจาก byebyepolice อะไรอย่างเงี้ยนี่นะฮะก็เลยจบมาเป็นท่านี้
ใช่
The Simpsons แล้วรถทำอะไรไปบ้างอันนี้คือเครื่องอะไร
เครื่องแคมเดียวครับ D15
แคมเดียวอยู่จะมีพัฒนาไปเคกับเพื่อนไหมครับเห็น
อนาคต
มาแน่
เครื่องมีอยู่ที่บ้านแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เขา DB อยู่ไม่ได้ฮะเครื่อง DB อยู่ไม่ได้เหรอต้องเคกันหมด
ใช่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ใช่
แต่ตอนแรก Loop ก็วิ่ง D วิ่ง B กันนี่ใช่ป่ะ
ใช่อยู่กันไม่ได้อยู่กันไม่ได้
<laughs> อยู่กันไม่ได้ แล้วไซเรนครับมาไงไซเรน
ไซเรนเอามาเป็นพ็อป
หรือเราตั้งใจจะล้อเลียนกับรถตำรวจด้วยหรือเปล่าใช่ไหมผมรู้ต้องมีที่มาดิแหมจะมาติดเล่นๆได้ไงอันนี้เป็น
ใช่
body ไทยหรือ body นอกเหมือนคันข้างๆเขา body ไทยใช่ไหมอ๋อคันนั้นเขาขิงมาว่าเป็น
บอดี้ไทยบอดี้ไทยใช่
body นอกอีเทน่า
ใช่คนนั้นสุลต่าน
<laughs> ภายในก็รื้อออกหมดฉะนั้นมีแต่เบาะตามสไตล์คู่หน้าคู่เดียวสไตล์
ใช่ครับเรื่อง มีบอกใช่ ใช่
Kanjo ก็เป็น แบบนี้หมดโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ เรามาอยู่กับคันต่อไปจริงๆคันนี้ผมเห็นครั้งแรกตอน Car Coffee ของ Street Metal ที่ราชพฤกษ์
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นงานแรกที่ไปไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมจอดอยู่ข้างหลังผมเลยคันนี้จำได้เห็นอยู่สวัสดีครับผม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อม่อนครับผม
เป็นเจ้าของรถคันนี้
ใช่ครับผม
ทำไมถึงคาดลายนี้ครับ Stussy นี้
ส่วนตัวผมอ่ะชอบ streetwear อยู่แล้วใช่ Stussy ผมก็ชอบเลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอ EK สีเขียวที่เป็น Stussy ผมก็เลยคิดว่าเออที่บ้านเรายังไม่มีใครทำผมก็เลยขอทำหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพอทราบไหมคันนั้นเขาทำมานานยังหรือว่าเพิ่งเห็นเหมือนกัน
คันนั้นเป็นทีมเลยฮะเป็นทีม Stussy ครับ
เป็นทีมเลยใช่ไหม เพราะว่าผมก็เห็นแค่คันเดียวเหมือนกันไอ้คันเขียวๆหน่อยที่เป็น EK9 ใช่ป่ะ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็จะมี BM
ก็เลยจัดเลย
ใช่ครับผม
สมมุติว่าถ้าเทียบกับพวกที่มาตรงยุคพวกอย่างแบรนด์น้ำมันเครื่องหรืออะไรที่เราเห็นต่างๆที่อยู่ในรถแข่ง
ครับผม
JTCC
ครับผม
มีลายที่โดนออกมาตอนนั้น
ตอนนั้นผมมองข้ามน้ำมันเครื่องไปเลยอ่ะ
ทั้งหมดเลยใช่
ใช่ผมเลยแบบด้วยตัวเราอ่ะชอบ streetwear ด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ย
อ่าฮะ
Stussy เนี่ยแม่งเหมาะแล้ว
พอเห็นคันนั้นปุ๊บโอ้โหแม่งใช่เลยใช่เลย
ใช่แม่งใช่เลย คือผมเห็นวันเนี้ยวันหนึ่งผมไปเลยทำเลยด้วยงานพี่แบงค์จะมาพอดีด้วยผมก็เลยทำทีเดียวเลย
ครับผมนี่ฮะดูจากเจ้าของรถเขาก็รู้นะฮะแฟชั่นจัดเต็มเลยนะฮะแล้วเป็นไงพอคาดมาแล้วเป็นไงตรงอย่างที่ใจคิดไหมหรือยังไงเรามี adapt จากการต้นแบบเขาไหม
ใช่ ครับ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอยากจะ adapt แล้วคือจะเปลี่ยนจากสติกเกอร์สีขาวน่ะจะคุมโทนเป็นม่วงหมดเลยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
เป็นม่วงดำ
ใช่ครับผม
คันนั้นเขาเป็นเขียวขาวถูกป่ะอันนั้นคือเราถอดแบบจากเขาแล้วหรือว่าเรามีเติมตรงไหนเองบ้างไหม
ใช่ครับผม ก็มีเติมด้วยครับ
ตรงไหนบ้างครับลอง
ก็มีตัวนี้แล้วก็ข้างหน้าข้างบนก็มีพวกเอ็นไกอะไรอย่างเงี้ยครับที่เสริมเข้าไปด้วย
แนะนำหน่อย อ๋อ เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาลง detail เราเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่หลักใหญ่ๆคือ Stussy คันนั้นเลยนี่คันนี้คือตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงโคจสารของ
ใช่ครับ
LoopR Kanjo เลยก็คือภายในหรือติด roll bar คันนี้เครื่องอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แคมเดี่ยว
แคมเดียวก็ไม่ไหวจะวิ่งเลยใช่
ประกบไม่ใช่ใช่ใช่มันขับได้อะพี่มันไปได้อะ
ปะ อ่าฮะ โหแต่ fitment สวยมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เป็นคาวาอิ fitment เหมือนคันอีเดคันนั้นหรือเปล่าไอ้คันเกือก
เกือบเกือบครับแต่บ้านเรามันไม่เหมาะอะพี่ตั้มมันโหลดมากมันไม่ไหวอ่ะ
คันนั้นคือคาวาอิ fitment แบบสวยจัดเลยเพราะว่าล้อลายเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าผมเปลี่ยนยางเป็น225ก็จะเป็นแบบเขาเลย
RPF1 เหมือนกัน ช่วงนี้กระแสแบบ fitment อย่างนั้นมานะทรงแบบยางอ้วนๆเบียดๆใช่
ใช่ครับ ใช่แต่บ้านเราอะถนนมันไม่ได้อะครับ เราเลยต้องทำใจหน่อยเรื่องรถเตี้ย
แล้วการพ่นยางอ่ะเลือกไว้ไหมว่าต้องพ่นคำนี้มีคำอื่นไหม
คำอื่นก็มีฮะแต่ด้วยที่ว่าผมอยากให้มันเป็นตรงคอนเซปต์สไตล์ Kanjo นิดนึงใช่ผมก็เลยต้องเป็น Honda Racing ใช่ครับ
บางทีก็จะเป็นแบบยี่ห้อยางต่างๆที่เราเห็นกันอะไรอย่างนั้นตอนนี้นอกจากที่จะกลับธีมสติกเกอร์แล้วมีอย่างอื่นจะทำอีกไหมสำหรับคันนี้
ถูกต้องครับผม ก็รอชมได้เลยครับ K
โอเค
ใช่ครับผม
ทำไมตามพวกไม่ทันเหรอ
พวกอยู่ <laughs> เราบอกดีอยู่ไม่ได้แล้วเพราะในกลุ่มก็
โอ้
K กันหมดเลยฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก่อนก็เห็นวิ่งดีวิ่งบีกันได้นี่
ใช่ใช่ครับ BD แต่ก่อน K ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้
พอกระแสมาปุ๊บมาเลยตอนนี้ K
ตามยุคสมัยกลายเป็น DB อยู่ไม่ได้
ใช่ครับผม ใช่ครับอยู่ยากอยู่ยาก
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต่อจากคัน3ประตูมาอยู่ที่ EF ใช้คำว่าลายเดียวกันได้ไหมพี่
ได้ครับลายเดียวกันเลยใช่ครับ
ได้เดียวกันเลยใช่ไหมได้เดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคาดลายนี้ครับพี่
ไปเห็นของฝรั่งไง EK9 สีเขียวแต่แรก
อือฮึ คันเดียวกับที่คันนู้นเขาเห็นเหมือนกัน
มันเหมือนกันคาดก่อนไปงาน
อือฮึ
Honda
Honda Face ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่แล้วมันคือตอนแรกจะคาดลายอื่นด้วยแต่ว่าก่อนงานนะมันไม่ทันถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยได้ไปดูลายนี้มันก็โอเคก็เลยคาด
อืม อืม ที่ดูไว้ตอนนั้นก่อนที่จะเป็นจบที่ Stussy คือลายอะไรพี่
มันเป็นลายในรถนะครับมันม
มันอียู่ในรถแข่ง
ใช่ใช่มันเป็นแต่มันลายมันจะเป็นสีแดงแต่ว่ามันด่วนมากก็เลยเอาอันนี้ก่อน
อือฮึ คันนู้นทำก่อนหรือคันนี้ทำก่อนคันนู้นทำก่อน
คันนู้นทำก่อนคันนู้นทำก่อนใช่ครับน้องมันทำก่อน
แล้วเราไม่กลัวแบบเฮ้ยซ้ำกันหรือยังไง
ตอนจะทำถามมาแล้วเอ้ยพี่ทำได้ไหมบอกว่าได้พี่คนละสีกันเนี่ยแล้วรถคนละรุ่นด้วย
ได้ไหม อ่าฮะแล้วคนละรุ่นด้วย
ใช่ครับ
เห็นแล้วชอบเลยไหม
ชอบมันสวยตอนแรกมันแบบเห็นแล้วมันก็คือลายมันไม่เยอะแต่ว่ามันเด่นมันโดดเด่นดีตอนแรกผมจะทำสีแดงด้วยนะแต่ว่าน้องมันบอกว่าพี่เหลืองดำนี่ว่าล้อพี่ก็ดำรถเหลืองพี่ก็เหลืองดำพอแค่นี้เลยผมไปหาเบาะเหลืองแล้วนะไม่เจอแต่เอาแค่นี้เลย
อือฮึ อือฮึ อืม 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 ก็เลยมาจบลายนี้
ใช่ครับจบลายนี้เลยแค่
แล้วเรามีแบบ adapt จากคันนู้นด้วยหรือว่าจากคันต้นฉบับเขามาหน่อยไหมว่าแบบมีอะไรเพิ่มเติมจากลายมาหรือว่าเราเอามาจากเขาหมดเลย
ถ้าไปดูต้นแบบมันจะไม่เหมือนกันไม่หมดฝากระโปรงก็ไม่เหมือนเบอร์ก็ไม่เหมือน
อือฮึ ก็คือเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเราไปด้วย
ใช่ใช่ครับไม่เหมือนกันทีเดียว
นิดนึงคันนี้เป็น EF
พอดีผมเล่น EF แล้วก็ขายอะไร
อือฮึ
EF ด้วย
อืม
ก็เลยทำมันไว้คันหนึ่งหน้ามันเป็น EF 2ครับตัวนอกไฟมันจะเป็นชิ้นเดียวยาวเลย
อ่าฮะ อ่าฮะนี่เลยอย่างที่เห็นนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็กันชนก็เป็นของ
อือฮึ
EF 9 EF 9มันจะเป็น3ประตูใช่
อ่าฮะ อันนี้คือไม่ใช่ว่าพี่เขางานไม่นี่นะแต่คือไอ้นี่นะ
<laughs> มันจะเป็นของเหมือนคันที่ลาย Spoon ตรงนู้นนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะเป็นมันไม่เข้า
ม
มันได้แค่นี้เราสุดๆไม่งั้นต้องตัด
ันเลยไม่ตรงกับเพราะว่าเราเป็นตัว
หน้า EF 2
ด้วยความเป็นคนละรุ่นกันมาเลยต้องได้เท่านี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับหน้ามันจะอีกอย่างหนึ่งเลย
อือฮึหน้ามันก็จะแปลกกว่า EF บ้านเราเลยพูดง่ายๆใช่ป่ะอืม
ใช่ครับ EF บ้านเราไฟมันแยกฝากระโปรงมันจะบุ๋มตรงกลางนี่ตรงกลางมันจะนูนขึ้น
คิดจะไปแบบ EG หรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมพี่หรือว่าเราขายตรงนี้อยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยเราเลยต้อง
EG ก็มีครับมี
อือฮึ
EG มี3ประตูอยู่แต่ว่าเราโตมากับมันก็เลยเอา
อ่าฮะ
EF ทำครับ
แล้วตรงยางเหรอพี่ Honda Racing ทำไมมาจบด้วยคำนี้พี่
ตอนแรกพ่นไอ้มันจะมีโยโกฮาม่า Advance ผมมาพ่นกับน้องมันอะฟอนต์มันใหญ่เกือบเต็มล้อเลย
อ่าฮะ อืม อืมอืม
คำมันยาวมากเพราะว่าฟอนต์ผมเอาตัวใหญ่เวลาพ่นแล้วตัวหนังสือมันเต็มยางเลยมันจะไม่มีพื้นที่เหลือเลย
อืม อ่าฮะเพราะว่าพี่เลือกเป็นฟอนต์ใหญ่
ใช่ครับ
มันก็เลยจะเต็มแก้มไปหน่อย
ใช่ครับ
มาจากไฟล์เดียวกันเลยไหมเนี่ยสองคันเนี้ยหรือว่าพี่ก็ทำของพี่อ๋อ
ติดคนละที่ ติดคนละที่เอาแบบอันนี้ก็เอาแบบให้น้องอีกร้านหนึ่งทำนั่นก็แปะอีกร้านหนึ่ง detail มันจะไม่ค่อยเหมือน
อ่าฮะอืม ถึงจะลายเดียวกันแต่ก็คนละอ่าฮะ
อันนั้นไอ้นั่นยาวมาถึงกระจกแล้วผมมันสั้นอยู่แค่นั้นนะ
อืมอ๋อแล้วก็มา adapt เข้ากับทรงรถด้วยเพราะว่ามันต่างกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
จากต้นฉบับมันก็คนละรุ่นเหมือนกันมันก็เป็น EK เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วคันนี้แบบเครื่องอะไรพี่ไปซิ่งอะไรกับเขาไหมเนี่ยคันโจต้องซิ่งนะ <laughs> 1,600
เครื่อง1,600ธรรมดาหัวฉีดเพราะว่าส่วนมากมาไกลผมอยู่เมืองกาญไง
อ๋อโหมาตรการ
ใช่ใช่ครับเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพนี่แหละ
เท่าที่ไปสัมภาษณ์ลูปมานี่เขาไปเคไปอะไรกันหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ของผมเน้นถึง <laughs> เน้นถึงเน้นถึง
เน้นถึง เจ๋งว่ะคำนี้เน้นถึงคุณ ซิ่งไป
ใช่ครับ
คือพวกกันนั่นแหละ
ปลายทางเดียวกันอยู่แล้ว
ทางเดียวกันเดี๋ยวไปเจอกันมันเกี่ยวกับอายุด้วยป่ะพี่
ก็เกี่ยวด้วยครับก็ละ
ส่วนหนึ่งขอแซว
ไม่เป็นไรครับถ้ามันจะพังมันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยเราไกลด้วยก็เลยเอามันถึงก็แรงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถึงอยู่
เออ อืม พวกลายไม่มีจะทำอะไรเพิ่มอีกพี่หรือว่าอยู่ตรงนี้ละท่านี้ละ
คิดอยู่ครับถ้าเจอที่มันเห็นแล้วมันชอบเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเพราะมันจะได้ไม่เหมือนแบบแปลกๆกันไปมั่งเจอมันจะได้แบบหลากหลาย
อืม อ่า แล้วที่มองไว้นี่คือจากลายรถแข่งหรือว่าจะเป็นที่เราคิดเอง
ลายรถแข่ง ลายรถแข่งครับ
ลายรถแข่งก็คือตรงยุคมันพวกรถแข่งเกียร์ที่ JTCC อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่มันมีลายของ EF ในยุคที่มันใช่ครับมันมียุคที่มันแข่งมันอยู่ก็มี
อ๋อมีอยู่ แต่ว่ารถแข่งถ้าจริงๆก็จะเป็นตัว3ประตูใช่ไหมจะเป็นอย่างเงี้ย 3ประตู
ใช่ครับส่วนมากเป็นสามประตูใช่ครับ
แล้วก็มาเดี๋ยวก็มา adapt เข้ากับ body เราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับหน้าที่ของ
<laughs> ของเรา
ร้านเลย
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
คันนี้เป็นของรุ่นน้องเราเองคันนี้ยังไงครับลายนี้มีที่มาที่ไปยังไง
อ๋อได้มาจากรถยุค 80 90
ก็คือ
รถแข่งสมัยก่อน
เป็นรถแข่ง
ใช่
ยุคนู้นแล้วเราเอามา adapt ไหมหรือว่าเอาจากเขามาเลยแบบ
เอามา adapt ด้วย
ตรงไหนบ้างที่แบบเอามา adapt เพิ่ม
ก็มีลาย Aero Performance กับสเต็กเกอร์แล้วก็ คาดลายแบบที่ไม่เหมือนแต่ว่าใกล้เคียง
ก็คือมีต้นแบบจากรถแข่งจริงแล้วก็มา
ใช่
adapt เองอย่างตรงนี้ก็เป็นชื่อสำนักเราเอง
ใช่ ใช่เป็นชื่ออู่
เป็นอู่ทำอะไรบ้างอ่ะให้โอกาสโปรโมทอู่เลย
ทำ HONDA ทุกรุ่นน้ำมันเครื่องช่วงล่างเซตทำได้ถึงรถแข่ง
เห็นล่าสุดก่อนงานนี้คิวพ่นยางคุณแน่นมากเลยเนี่ย
โอ้แน่นเลยไม่ไหว
<laughs> ทำไมเขาถึงต้องให้คุณพ่นคุณพ่นดีหรือคุณยังไงคุณพ่นเก่งหรือยังไงเพื่อนๆถึงให้คุณมาเป็นคนพ่นให้
อ่าก็
ตอบไม่ถูกเลยทีนี้
อาจจะพ่นดีแหละ
เหรอ
ใช่
ไม่รู้ใช่ป่ะกัดแหละใช่ป่ะ
อาจจะแบบต รงสาย
ถูกใจคือแบบ
แต่งรถแบบสไตล์ Kanjo
ตอน Honda Fest ปีนู้นเราก็ไปเจอกันอยู่ในสนามแต่ตอนนั้นคุณขับแจ๊สฟิลอยู่แต่งฟิลอยู่ใช่ไหมคันนี้ก็กลับมาแต่งอีกรอบนึง3ประตู
ใช่ใช่แล้ว แน่นอนเปลี่ยนใหม่บีฟิลี่
เป็นบีแล้วคันนี้จบยังคันนี้ลากมา
ลากมาลากมา
เห็นผมเห็นร่องรอยอยู่เนี่ย
เฮ้ย
นี่ ร่องรอยอยู่
เดี๋ยวลากกลับ
คือยังไงมันเสร็จไม่ทันหรืออะไร
เสร็จไม่ทันแล้วก็แบบยังเหลืออีกพวกระบบหลายอย่างเพราะว่าทำมาก็กำลังค่อนข้างเยอะ
คือไงมันมัวแต่ทำรถลูกค้าจนรถตัวเองไม่ได้ทำหรือยังไงครับจริงเหรอ
ใช่ใช่แบบเหลือเวลา2 วันอย่างเงี้ยตอนแรกแบบขึ้นสี่ขาไว้เลยใกล้ถึงงานไงมาเร่งทำ2 วันได้แค่นี้ก็ดีละ
เดี๋ยวก็ลากกลับ
เดี๋ยวลากกลับไม่แน่
ที่ไหนนะ
อาจจะสตาร์ทกลับเพราะว่า
เอาติดเหรอ
ติดสตาร์ทได้
จากไหนนะสายหนึ่ง
สายหนึ่งสายหนึ่ง
เย็ดเคแล้วมึงลากมาเนี่ยนะออกมากี่โมงเนี่ย
โคตรไกล บ่ายสองมั้ง
โอ้โหเย็ดเคโคตรเอาไม่ได้ใช่งานแก๊งเราเราต้องมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะสภาพไหนก็ต้องมาอันนี้ถามอีกนิดนึง
ว่า
ในเมื่อเราพ่นยางให้เพื่อนที่เรารู้กันอ่ะพวก Kanjo พวกสายอะไรเงี้ยจะพ่นยางกันแล้วก็ที่เห็นก็คือจากไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยางก็มีคำว่า
ใช่
Honda Racing อะไรเงี้ยทำไมเราถึงเลือกมาจบด้วยคำนี้เป็นโยโกแอดแวน
อืม เท่ดิสวยดิดูแบบดูขลังดิประมาณนั้นไม่มีอะไรมาก
ทั้งที่ยางเราก็ไม่ได้ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าชอบลายนี้เวลาพ่นมีคำอื่นเคยพ่นมาก่อนหน้านี้ไหม
ใช่ ก็มี Honda Racing อะแหละใช่มีแค่เนี้ยแต่ที่เขานิยม
แล้วสมมติว่าถ้าผมจะพ่นเป็นชื่อเพจผมเนี่ย Moment Racing เหมือน Honda Racing อย่างเงี้ย
แต่ต้องออกแบบใหม่แล้วก็เอามาทาบให้มันพอดีกับวงล้อที่เราใช้
แล้วคิดจะแบบจะพ่นเป็นคำตัวเองอย่างนี้บ้างไหม
ไม่คิด
ไม่คิดชอบอย่างนี้ดีกว่ามันดูตรงยุคตรงรุ่นดี่ไปโตโยต้าอะไรอย่างงี้มั้ยเคยยังลองยัง
ไม่คิดไม่คิดชอบอย่างนี้ดีกว่า ใช ถ่ายยังเลย
ยังเลยแต่ไม่ชอบ
ใช่ เราเปลี่ยนยางก่อนเราเปลี่ยนยางก่อน
ก็ลองเป็นยางก่อน โอเคตามขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเติ้ลครับ
พี่เติ้ลนะฮะ
ครับผม
เติ้ลครับขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงนะฮะ
ได้ครับยินดีครับ
เดินมาเจอคันนี้ครับ อันนี้เป็น4ประตูทำไมถึงเลือกเป็นคาดลายนี้ครับผม
เดิมอ่ะจัดทรงรถให้เป็นแนวรถ circuit อยู่แล้ว แล้วทีนี้ด้วยที่ว่าความเสียดาย
ครับ
body
ครับ
มันสวยก็เลยมีแนวคิดว่าไปแนว
อือฮึ
JTCC ดีกว่า แล้วก็
อืม
ไปเล่นเกม GT อะครับเราก็เจอลายนี้ก็เลยสนใจว่าเออลายนี้มันเหมาะดีอะไรเงี้ยแล้วก็เดิมรถเป็นสีขาวอยู่แล้ว
ครับผม พื้นฐานเป็นสีขาว
ครับผม ใช่ครับ
คือเป็นรถลายที่มีรถแข่งอยู่จริง ๆ หรือว่าเป็นอยู่ในเกม
จริงๆมีครับเป็นทีมเป็น crew team ครับ
คันจริงก็มีเป็นทีม
แต่ว่ารุ่นของที่แข่ง JTCC เนี่ยเป็นรถลายเนี้ยคือจะเป็น Accord
ไม่ได้เป็น4ประตูแต่เรา
ใช่ครับ
adapt มาใส่รถเราอ๋อมีลายอื่นที่ดูอยู่ในใจไว้ก่อนไหมนอกจากก่อนจะมาจบลายนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ เอาจริงๆคือไม่ได้ดูลายอื่นเลย
ไม่ได้ดูลายอื่นเลยครับ
ลายเนี้ยเป็นลายที่แบบมันไม่เยอะจนเกินไปแล้วแบบดูแล้วมันลงตัวดี
อือฮึ เอาเท่าแค่ที่จอดในร้านเนี้ยคันเดียวที่อยู่ในตรงนี้หรือเปล่า
คิดว่าน่าจะใช่คิดว่าน่าจะใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะผมก็ไม่ค่อยเห็นลายนี้เหมือนกันมันคือยี่ห้อของอะไรหรืออะไรครับไอ้คูเนี่ย
มันเป็นชื่อทีม circuit ครับของญี่ปุ่นครับชื่อทีมคูครับ
อือฮึ อืม เป็นแบบผลิตภัณฑ์หรือ product อะไรอย่างนี้เป็นชื่อทีมเขาเลยอ๋อ
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่แต่ว่าในทีมอ่ะเขาก็จะมีรถอยู่หลายรุ่นเป็น generation ของแต่ละปีของเขาอะไรเงี้ยครับ
อือฮึคาดมากี่ปีแล้วครับพี่
รถเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนช่วงปลายปีที่ผ่านมา
โอเคอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับขออนุญาต
เครื่องแคมเดี่ยวครับใช่
พอไหมครับพี่สมัยนี้เขาไปเคกันหมดแล้ว
ถามว่าพอไหมเอาจริงๆด้วยความอายุอะครับมันก็
พอแล้ว
พอแล้ว
<laughs> เคอาจจะแรงไปด้วย
ไอ้
อันนี้เป็น
รถไม่ค่อยได้ขับด้วยท่อนล่างเป็น1,700ครับฝา08
สะอาดมากเลยพี่สะอาดจัดผมใส่ท่อกรองเหมือนพี่นะทำไมผมไม่สวยเท่าพี่ <laughs> พอมันสะอาดแล้วมันสวยสวยอันนี้ล้อพ่นสีหรือเป็น
เป็นล้อทำสีครับล้อทำสี
ของมันนะ ทำสีใช่ไหมขอดูภายในด้วยนะฮะ
ได้ครับ
อันนี้ก็คือตรงตามโคจสาร Kanjo
เอาจริงๆคือตามหลักเลยอะตอนแรกเลยคือตั้งใจว่ามันทำเป็นรถแข่ง circuit เลยก็เลยออกมาเป็นแนวนี้
แล้วได้แข่งบ้างไหมครับได้ไปวิ่ง
ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลงว่าเสียดาย
ไม่ได้ลงเลย
body กลัวหมุน
ชอบอะไรในสไตล์นี้ครับ
ผมมองว่ามันดิบดีครับ
มันดิบดี
มันดิบดีครับใช่ครับ
อะไรล่ะพลังของ Vtec NA ตรงยุคเลยนะพี่
ใช่ครับ
มันดิบมันโอ้โหแบบนะ
ก็เทคเปิดโลกเปลี่ยนครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
เสร็จจากคันข้างๆเรามาต่อกับคันนี้เลยคันนี้ก็โดดเด่นเป็นสง่ากับสีฟ้ามาเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับโจครับซอมบี้กาลาดครับผม
พี่โจซอมบี้กาลาดซอมบี้กาลาดคือชื่ออู
ชื่ออู่ครับผมรับทำทุกอย่างเหมือนกันครับเลยทำเองพวกนี้
ครับคันนี้คือมาด้วยกันหรือเปล่ามาด้วยกันใช่ไหมฮะ
มาด้วยกันครับเพื่อนกันครับ
ทำไมถึงมาจบด้วยลายนี้ครับพี่
คือตอนแรกผมได้รถสีฟ้ามาตอนนี้คนคาดลายเยอะมากเป็นการบ้านของเราแล้วว่าจะทำยังไงแต่ผมชอบพวกรถ
ครับ <laughs> ใช่
drift D1 ผมไปเจอเซเว่นไอเซเว่นสีฟ้าเราก็เลยดูโทนฟ้ามาแล้วก็อิงเขาหน่อยก็เลยมีความแตกต่างกับชาวบ้านเขาหน่อย
อ๋อ แล้วมีลายของพวกรถแข่งยุคนั้นในใจบ้างไหมพี่ตอนที่จะคาดลายดูไว้บ้างไหมฮะหรือว่ากลัวซ้ำกับคันอื่น
ก็มีนะแต่ว่าซ้ำคนทำเยอะแล้วไง
อ่ะฮะ มีคนทำแล้วใช่ไหม
ผมเลยหนีไปทางอย่างอื่นดีกว่าแต่ผมชอบแนวแต่งรถเหมือน
อ่ะฮะอ๋อ
Time Attack มากกว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาดี
ต้นฉบับไม่ใช่แบบนี้
คล้ายๆ
คล้ายๆตรงไหนที่แบบมา adapt เป็นสไตล์เราเองบ้างครับพี่
ก็เป็นข้างประตูหลังเงี้ยครับพวกโซโนโก้นี่คือของมันอยู่แล้วลายลิ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองมา mix เอา
ข้างๆด้วยที่โทนรถมันมาสีฟ้าด้วยหรือเปล่าเลยต้องหาเพื่อที่จะไม่ต้องแบบกลับเยอะอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เราต้องดูสีฟ้าว่าตอนนี้อะไรมาแล้วมันสวยเฮ้ยมันแตกต่างชาวบ้านเขาแต่ว่าดูสะดุดตาดีกว่าเพราะทุกวันนี้การทำลายรถเนี่ยผมบอกเลยต้องมีนอนคิดอ่ะ2
อือฮึ อืม อือฮึใช่ครับผม
เดือนต้องมี2 เดือนในการทำรถขึ้นมา
ทุกคนแหละเจ้าของรถทุกคนแบบว่าเชื่อว่าแบบทำไปก็ไม่อยากจะให้เหมือนคันอื่นต่อให้เราแบบ
ใช่ครับ
inspire มาจากคันเดียวกันก็ต้องอะไรใส่ความเป็นตัวเองไปบ้างถูกไหม
ใช่ใช่ครับผมชั่วโมงนี้คาดลายบอกเลยยากมาก
<laughs> อยู่ยากใช่ไหมพี่
อยู่ยาก
ถ้าจะให้เป็นตัวเองแล้วแตกต่าง
ใช่ครับคล้ายๆได้แต่ก็ต้องดูให้แตกต่าง
ตรงหูกระจกนี่คือสติกเกอร์หรือ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้กลับเยอะจากรถเดิมมาเพราะอันนี้เป็นฟ้าทั้งคันอยู่แล้วถูกไหมถือว่าทำน้อยแต่ว่าก็เด่นมาเลย
ใช่ครับ ไม่ได้กลับจากรถเดิมทำน้อย ใช่
ด้วยสีของคู่ตัดมันด้วยผมว่ามันเลยแบบดูแบบตรงหางนี่เป็นของรุ่นอะไรหรือยังไงขออนุญาตไปดูหน่อยฮะทำเองอะฮะเป็นวัสดุอะไรพี่อันนี้
ใช่ ทำเองครับผม อันนี้ผมก็เก็บมาจากรถอะไรไม่รู้ครับแล้วก็ <laughs> ผมก็ทำขาวเองไปตัดเลเซอร์เองมันมาแค่นี้ครับมันมาแค่2ท่อนนี้แล้วก็ท่อนนี้
แค่นี้ อ๋อตรงนี้ก็ทำเอง
ทำเองครับอันนี้ทำเองขาทำเองหมดเป็น DIY
จากรุ่นอะไรก็ไม่รู้
เอาครับ ไม่รู้ครับ
ไปได้มา
เก็บจากอู่เพื่อนเอาครับ
โหแต่สวยนะพี่มันใช้งานได้จริงนะพี่วิ่งแล้วมันแกว่งมีเสียงอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเสียงครับ
ไม่มีเสียง
ก็นิ่งปกติคือมันแข็งแรงเนี่ยแข็งโป๊ก
อ่าฮะ สร้างขาสร้างจุดยึดมาเองจาก
หางเดิม
หางเดิมๆหางบ้านเราเลย
ใช่ครับมายึด ใช่ครับ
ไม่มีไฟไม่มีอะไรเป็นพลาสติกอย่างนี้
ใช่ครับ
หางต้น
แล้วมา mix เอาคืออย่างน้อยตัวทุนน้อยแต่ว่าเรามีไอเดียของตัวเองอะมาสรรสร้างจากพวกนี้ดีกว่า
ครับผม ใส่ไอเดียไปนอกจากเม็ดเงิน
ใช่ครับ ไม่มีเงินคุณก็แต่งรถให้สนุกได้
ถูกครับขออนุญาตดูข้างในหน่อยฮะอันนี้ก็คือตรงตามหลักคันโจเลย
ได้ครับ ตรงตามหลัก ทั่วไปครับ
รถซิ่งคือข้างหลังหรือ
ใช่ทั่วไป
แล้วก็ใส่ roll bar คันนี้เครื่องอะไรครับพี่
16-20ครับ
สะอาดพอกับคันข้างๆไหมฮะ
อุ้ยเละกว่าเยอะครับ
เละอะถามตรงๆเลยพี่อยากเปิดหรือไม่อยากเปิด
ก็เปิดได้
เปิดได้ ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไรผมไม่บังคับผมถามก่อนนะฮะเผื่อเจ้าของไม่โอเคไม่อยากให้ออกเฮ้ย90นี้พี่สไตล์ห้องเครื่องอย่างเงี้ย
ยังไม่อยากทำครับทำทั้งหมดเยอะครับ
ง่ายๆพี่อย่าไปมองคันเพื่อนพี่พี่ก็มองกับรถตัวเองจะได้ไม่ดูมีข้อเปรียบเทียบ <laughs> อันนี้เป็น16ยี่ modify อะไรไหมพี่
ก็มีแคมแดงเส้นแดงพวกนี้ครับพื้นฐานทั่วไป
ครับ แล้วเคยวิ่งสกง circuit อะไรอย่างงี้ก็
ยังเลยครับไม่มีเวลาเลย
ยังไหมครับมีแผนว่าจะไปบ้างไหมพี่รถมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมีคันหนึ่งครับที่ทำอยู่เป็น circuit เลย
ออกตั้งใจจะทำคันนั้นเป็น circuit เลยอู่อยู่ที่ไหนครับพี่ประชาสัมพันธ์เลยฮะ
ใช่ครับ รัชดา36ครับผมทำทุกอย่างครับที่ทำได้เลยครับ
เกี่ยวกับรถมาเหอะ
ได้หมดครับ
ถ้าเกิดคนอยากติดต่ออะ ครับ
0860468817ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ผม
โอ้จอดคู่กันสวยมากสองคันนี้ เราถามมาหลายคันแล้วเรามาดูรถของทีมเขาเลยแล้วกัน LoopR ค่า LoopR มาเลยคันนี้ครับลายบันดาลใจมันมาอะไรถึงมาจบด้วยลายนี้
ตอนแรกก็หาลายอยู่เยอะพี่แล้วก็ไปเจอใน
อือฮึ
IG ได้เป็น reference มาก็
อือฮึ
มาดัดแปลง ตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเหลืองเป็นลายแคนนอนใน IG ครับแล้วผมก็ไปดัดแปลงสีเลือกสีเอาเองให้เข้ากับรถ
ถ้าถามเอ็มเนี่ยเอ็มก่อนหน้านี้เคยคาดลายของรถมาอยู่แล้วไหม
ใช่ครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเอาเรียกว่าเป็นลายประจำทีมก็ได้พี่เป็น
อือฮึ
EK9 คันสีขาวคาดสีแดง
ที่เราทราบกันอ่ะถ้าเป็น Kanjo ก็คือจะมี inspire หรือว่าแรงบันดาลใจจากรถแข่งจริงๆเรามีลายที่แบบจะทำบ้างไหมจากรถแข่งเลยที่ไม่ได้เอามา
ใช่ อ๋อ
adapt แบบเนี้ย
ลายที่ผมชอบเลยที่เห็นจากญี่ปุ่นเลยนะจาก
อืม อือฮึ
original เขาเลยก็จะเป็นลาย Red Bull เป็นรถสีดำที่ทำลาย
อ๋อ อ่าฮะ
Red Bull คาดสีส้มเป็นลำส้มอันนั้นคือผมชอบมาก
อือฮึ อันนั้นเป็นรถยุคนู้นได้ไหมตรงยุคมาเลยไหมหรือว่า
เป็นรถยุคนู้นเลยแต่ว่าปัจจุบันก็ยังคันนั้นก็ยังน่าจะยังอยู่ก็ตามๆใน
ยุคนู้นเลย ยังอยู่
IG อยู่
ก่อนหน้านี้มีลายอื่นอีกไหมเอ็มน่าจะแบบ inspire มาเยอะ <laughs> ที่เคยทำแล้วกัน
ที่เคยทำอาจจะมี2ลายก็จะมี
แค่สองลาย
แค่ลายนั้นแล้วก็มาลายนี้เลยใช่เพราะว่ามันจะมียุคหนึ่งที่ผมทำเป็น
มานี้เลย
clean clean กันแล้วก็กลับมาคาดลายมาเป็นลายนี้เลย
อืม อืม
อันนี้เป็นลายที่สองอะ
ใช่อันนี้เป็น
ลายที่สอง
ตอนแรกมันจะเป็นขาวเทาครับ
ลายที่สอง
แล้วก็ไปทำสีมาใหม่ แล้วก็ลายได้ลายนี้เป็นลายที่สอง
ที่มันมาจบแล้วเนี่ยด้วยความที่ไม่อยากจะเขาเรียกว่าเหมือนกับลายพวกรถแข่งด้วยหรือเปล่าเราเลยอยาก create ลายขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
แต่ก็มาดัดแปลงนิดหน่อย
ดัดแปลงนิดหน่อย
นิดนึง
จริงๆแล้วตรง LoopR เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น LoopR แล้วก็ใส่เบอร์
อืม
ใส่ยี่ห้อต่างๆของที่ใช้
แล้วก็ พวกยี่ห้อที่เราใช้
อืมถูกใจยัง
อาจจะมีเติมอีกนิดหน่อย
ในฐานะเจ้าของรถกับคนออกแบบถูกใจกันหรือยัง
อาจจะต้องเติมอีกหน่อยนะผมว่า
ก็โอเคครับแต่ก็ต้องมี
ตรงไหนตรงไหนบ้าง
ก็มันข้างหน้ากับข้างหลังโล่งๆไป
คันเนี้ยจากที่ผมเห็นตอนแรกอ่ะมันดู feel เหมือนแบบจะ80 80หน่อยๆวินเทจวินเทจหน่อยๆมันจะ
ใช่ ตอนแรกคันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเป็นสีขาวแล้วก็คาดลายสีเทาเป็นลาย LoopR เลยอันนั้นคือลายคิดเองเลยพอเปลี่ยนปุ๊บก็มาเป็นทำสีครีมถ้าพอเป็นสีครีมเนี่ยดูจาก
อืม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 
part จากอะไรพวกเนี้ยก็ จะไปเหมือนคันของ 3000G
อ่าฮะ
เราจะทำมาคู่กันตอนแรก
ตอนแรกใช่
ทีนี้ก็พอเริ่มเบื่อก็จะทำ
แปด
clean มีล้อเงาล้ออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็จะทำให้เป็นรูปแบบนั้นทีนี้พอไปไปมาๆเราอยากคาดลายดูรู้สึกว่ามันเบื่อมันจืดเกินไปแล้วก็ตัดสินใจทำเลย
อืม อืม ที่เห็นนี่คือเป็นการคาดด้วยสติกเกอร์
สติกเกอร์ครับ
ไม่ใช่ทำสี
สติก
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วไม่พ่นยางเหรอตามยุค
เกอร์
Kanjo ต้องพ่นยางนะ
พ่นแล้วครับแต่มันลอกครับ
จริงเหรอ เฮ้ยพ่นอยู่จริงว่ะ
เป็นสีเหลืองตอนแรก
พ่นแต่มันลอกเป็นสีเหลืองครับไม่พ่นต่อไม่ทันพ่นเติมไม่
พ่นคำว่าอะไรไว้
เป็น Honda Racing ครับ
สาเหตุใดถึงมาจบด้วยคำว่า Honda Racing
เพราะผมมองว่ามันเป็นกลางๆก็คือรถเราเป็น Honda อยู่แล้วแล้วก็เป็น
อืม
Honda Racing ง่ายๆเป็นแบรนด์ยางอ่ะผมมองว่าสเกลมันอาจจะไม่ได้พอเป็น Honda Racing ผมว่าสเกลมันได้
อืม อืม อืม
มันพอดี
ตอนนี้คนเขาไม่ได้มาดูเรานะเขามารอสติกเกอร์กันนะแล้วเราเสือกมาชวนเขาคุยตอนถ่ายสติกเกอร์แล้วมันมีคนแบบทำบล็อกกันได้ไหมพ่นเป็น LoopR อย่างเงี้ยมีไหม
มีครับมี
มีแล้วถ้าเกิดคนเขาอยากพ่นนี่เราสงวนไหมหรือให้เขาพ่นได้ต้องมาขอก่อนไหม
คือถามว่ามันก็สมมติว่าจะมีแค่คนในทีมครับ
อืมอืม
ที่เขาใช้กันคน
ถ้าคนอื่นเขาอาจจะไม่กล้า
เขาอาจจะไม่กล้าหรืออาจจะเกรงใจอะไรประมาณนี้ครับใช่
<laughs> ไม่กล้า อืม สุดท้ายแล้วครับทำยังไงถึงจะได้เข้า LoopR ครับ
เนี่ยเป็นคำถามที่แบบเจอบ่อยมากแต่ส่วนมากผมไม่ได้
อ่าอ่า
fix
อืม
ว่าอะไรผมแค่ขอให้แบบว่าคนที่เข้ามาเนี่ยขอให้เคมีตรงกันก่อนมาพูดคุยมารู้จักมาสนิทกันมาอะไรกันก่อนแล้วเรื่องรถเดี๋ยวมันจะตามมาที่หลังผมรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากเข้า
อืม
LoopR เนี่ยคือเขาต้องศึกษาคำว่า LoopR มาพอสมควร
อืม ก็ไม่ได้ปิดกั้น
ไม่ได้ปิดกั้นครับแต่ก็อยากให้มาสนิทกันก่อนเพราะว่าเราจะได้แนะนำกันได้พูดคุยกันได้
นิดนึงนะเดี๋ยวนี้มันก็จริงๆมันร้อยพ่อพันแม่นะ
ใช่ครับใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่า
<laughs> จะถูกใจทุกคนก็เป็นไปไม่ได้โอเคอ่ะไม่กลัวแล้วครับเขากิจกรรมต่อลูกอ่ะขอบคุณ
ใช่ ได้ครับ ครับขอบคุณ
ครับ
ที่ชวน
ครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มาด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของรถที่เขานำรถมาในงานในวันนี้นะครับสำหรับงาน LoopR First Meet นะครับก็จริงๆแล้วยังมีรถอีกหลายคันเลยที่แบบมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็มาใน feel แบบคาดลายสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวสไตล์ Kanjo หรือว่าแบบลายคิดเอง create เองหรือว่าแบบดัดแปลงมาจากรถแข่งตามยุคตรงธีมอะไรอย่างนั้นนะครับผมที่เราไปพูดคุยได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆแต่ว่าวันนี้มากันเยอะจริงๆนะครับผมเดินดูกันเพลินเลยสำหรับใครที่ชอบสายนี้ก็น่าจะจุใจกันพอสมควรนะครับผมก็วันนี้มาในงานของ meeting ของ LoopR ก็มาเป็นคอนเซปต์ของการคาดลายสติ๊กเกอร์กันนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ายุคนี้ก็กระแสคาดลายมาแรงจริงๆนะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Kanjo ก็บางคันก็คาดลายเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับจริงๆรถยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะแต่ว่า meeting เขาอยู่ได้ถึง2 ทุ่มจาก4 โมงเมื่อกี้วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่ดูกันแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยส่วนใครจะซื้อเสื้อก็ทักมาในเพจนะครับผมวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย